สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมากินซอยจุ หลังจากที่ บ่ได้กินซอยจุโดนแล้วพี่น้องโอ้ยมาเบิ่ง ก็นะ เพียเป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแก้วเห็ดแล้วครับ แก้วเห็ดแล้วเด้อ ใส่น้ำไหล จักหน่อยนี่พี่น้อง เนื้อไหมโอ้ เดี๋ยวปาดโชว์พี่น้องจะบาดกัน นี่สิ พี่น้อง เลาะอันนี้กันพี่น้องเลย อันมูนี่ก็เอาไว้ทะลวกพวกที่มันเป็นใน จังสิพี่น้องเอ้ยอย่าบ่เอาถิ่มจากแนวเด้ บ่มีแนวเดี๋ยวเอาถิ่ม มึงมานี่ โอ้น้ำลายแตก เอาอีกนี่อีกนึง อันนี้ที่ปาดจังซี่นี่ มาเสิร์ฟคำแรกกันก่อน โอ้เขามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขามาเบิ่งใกล้ๆ เด้อเอานี่ใส่เหรอ นี่ใส่ เอาเบิ่งใกล้ๆเอาเบิ่งใกล้ๆ ใส่ พันมาเนี่ย ก่อนนะ แค่กินน้ำก่อน มันแก้วผมไม่น้องเลย โอ้สุดยอด สวัสดีจะค่ำกันนะ ข่อยมีแนวเสียพี่น้องเบิ้งมานี่ มานี่นำมา นำมานำมา นำมาเบิ้งนี่นำมาเบิ้งนี่ พักกระโดนพักกระโดน
ที่เด็ดเล่นบ่ครับนี่
ที่เด็ดเลยล่ะ
เก็บผักกระโดนครับพี่น้องบาดนี้
มามามา มามามา พักไปหาเงินหาไกลหรอกหาเย็นๆกับว่างเนี่ย เอาแมวมันไปยังไงเนี่ย นี่ว่างไป นี่ว่างไป ตับว่างไปตอนนี้ไง ไปเฮียจะแท้ โอ้ความแสบนี่หมดเท่านั้นพี่น้อง วันนี้ <coughs> พี่น้องกินข้าวแลงกับหยังเนาะพี่น้องครับ มาเด้อมากินน้ำผม ซอยจุพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่ป่ะเนี่ย เบิ่งใกล้ๆ มีอย่างตัว โอ้ คุยเขาไม่ไงเกี่ยว เนาะ จะฝ่าตาย ไปหาซื้อมากิน โอ้ มาบัดเนี่ย เดี๋ยวเอาปากมากินน้ำบัดเนี่ยอ่ะพี่น้องเรามาเบิ่งกัน ตั้งกล้องมึงนี้ก่อนเด้อ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอา ตั้งกล้องซื้อนี่เลย เอาปากไปนั่ง อาจจะเบิ่งมุมกล้องมันเป็นเด้ นั่งมึงก็ดู เห็นมั้ย เออ เอาแก้วน้ำออกเด้อเถอะ มาบัดนี้พี่น้องมา เอาเอา อันนี้มาทางนี้ สวัสดีครับพี่น้องไป
ครับผม
เอา เบิ้งปลากินคำแรกเอาให้เบิ้งปลาก่อน เอากินคำแรกไอ้เบิ้งก็ดู
นี่เนี่ย
เออ เอาคำยังไงคือไอ้เฮ็ดอ่ะเออ พักกระโดนเข้าไปแม่งเรียนแบบลูกพี่ครับวะเอา
ด้วย
ทำยังไง เออ อร่อยครับแม่ อ๋อยำมันแหลกอ๋อมึงสุดยอดที่ยำสักคน อ่ะพี่น้องมา มันยำบ่ปิดมันยำบ่ได้มันนั่งจอบ มา เบิ่งมาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ
เหนือไฟดีด้วย เหนือไฟดี
เอาแสบไปอย่างในเนื้อร้านนี้ไหม ไปซื้อตลาด มันนี่ต้องมาตะลวก เอาพี่น้องเนาะ ใช้ปั้นเขาอยู่ใส่ กินเขาไปน้ำใส่เถอะเขาอยู่ใส่เถอะ เอา โอ้ ข้ากับพี่น้องเลย ท้องเขาบ่ไงเท่าบักจวดวะลงสีบ่ดีวะ เอาตับใส่ เอาซีนใส่ โอ้ มันตาเหลือกเติบอยู่ดิ ตัวถนัดใส่ น้องพี่ น้องจอย มวยใส่ต้องมาตั้งนี่มวยใส่ มาอยู่กับมวยข้างเดียวกันบ่ได้ โอ้ปวดหรอพี่น้องเลย เดี๋ยวมากินนี่ไปพักกระโดน เหมือน เอาไม่จังหน่อยนึง ก็จะตัดงาลงยอดกระโดนยังค่อยพังขึ้นมา เอาพี่น้อง ก็ไม่ปลากินน่ะแหละปลากันหมัก
กินไปอย่างว่าแซ่บว่า
นะ
กินไป
ปลากระโดนตัวนี้มันแสบเด้
มันบ่ฝาดนะ
ก็ถามว่าไอ้มาปลูกแต่สมัยโดนล่ะ สมัยมาอยู่ใหม่ๆ ปวดแล้วพี่น้องเลย หากใส่ข้าวไม่ไงประหอมน้ำ โอ้ตับไหม โอ้ยหลุดเมื่อ ทำยังไงครับ ตาเหลือก นั่นละ <laughs> คืออย่างเบิ่งมันเขาเฟียมกล่องปะ ตัวมึงอ่ะ เจ๊มึง วันนี้เอาแบบนี้ไป ใส่ ซูชิ ใส่เลย ซูชิ วันนี้เอาน้ำจิ้มเท่านี้ ผู้ใดมาอยู่น้ำข่อยนี่ คันไผว่าข่อยเลี้ยงบ่ดีเนี่ยข่อยเครียดเลย นี่พี่น้อง เอาเหลือตอนเดียวให้ปาก
เอาเลย
เอาโตเลย เอาตีนได้กันเลยตัวเอาเข่าได้ดีวะ เอา แมงซูชิปั่นบักไงเลยบาทนี่
อืมโอเค
โอ้ คือตัวละ คือตัวนี้ เดี๋ยวกล่องมาจะบาดด้วยหันไป กล่องมาเบิ่งไกลๆบาดด้วย คำนี้เอาคำนี้พี่น้องเบิ่ง คำนี้มอบให้พี่ให้น้องนะครับให้พี่น้องกดไลค์ผม มอบให้พี่ให้น้องนะครับให้ขอให้กินข้าวแซ่บๆเด้อแรงนี่เด้อพี่น้องเด้อ มอบให้พี่น้องทุกคนฝากกดไลค์เด้อพี่น้อง กดติดตามเขามากันอยากเบิ่งคลิปแซ่บๆนี่ครับซูชิ
มา
เพื่อมาทางเหนือเห็นตัวน้ำ มากับพี่น้องบัดนี้ที่อิ่มแล้วนะครับอันนี้เป็นบังอำลาเราบัดนี้ นะครับครับนี่มอบให้พี่ให้น้องนะครับแบบ จูใจเลย เอาสอนมา สัตว์เลย โอ้มีเนื้อหลายตอนนี่นี่3 ตอน สดเลยคำเดียวเลย โอ้ยำได้บ่ล่ะ ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจนจบครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง นะครับ กินข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อแลง <coughs> แนวใดแซ่บๆก็ไปหามากินกินบ่หมดดอก เอาไปทะลาไปกินมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ